การเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจเป็นสัญญาณเตือนภัยที่ร้ายแรงกว่าที่คิด เมื่อนักบินเหล็กกล้าของอเมริกาพร้อมเครื่องจักรรบล่องหนที่ทรงพลังที่สุดในโลกเริ่มรวมตัวในแคริบเบียน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ 13 กันยายนที่ผ่านมาณเกาะเปอร์โตโรกอาจจะไม่ใช่แค่การซ้อมรบธรรมดาอย่างที่หลายคนคิดเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นล้ำสมัย F-35 Lightning II จำนวนทั้งสิ้น 5 ลำได้บินเข้าจอดลงที่ฐานทัพเรือเก่าแก่รูสเวลต์โรดในเมืองเซาหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ได้ประกาศคำสั่งเมื่อสัปดาห์ก่อนให้ส่งขุมพลังทางอากาศรุ่นนี้เพิ่มอีก 10 ลำเข้าประจำการในภูมิภาคแคริบเบียน แต่นี่คือจุดที่เริ่มมีความขัดแย้งเหตุผลที่แท้จริงของการเคลื่อนกำลังครั้งนี้คืออะไร รัฐบาลอเมริกาอ้างว่าเป็นการปราบปรามแก๊งค้ายาเสพติดระหว่างประเทศ แต่การจัดวางกำลังรบที่แข็งแกร่งเช่นนี้ในบริเวณใกล้เคียงกับเวเนซุเอลาทำให้เกิดคำถามใหญ่ว่าทรัมป์มีแผนการที่ใหญ่กว่านี้หรือไม่ โดยเฉพาะเมื่อความตึงเครียดระหว่างสองประเทศเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นักข่าวจากสำนักข่าวรอยเตอร์ได้สะท้อนภาพการมาถึงของฝูงบินรบเหล่านี้ พร้อมกับการปรากฏตัวของเฮลิคอปเตอร์หลากหลายรุ่นเครื่องบินออสเปรย์พิเศษและยานขนส่งทางทหารอื่นๆของกองทัพสหรัฐรวมถึงทหารจำนวนมากที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่นี้ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้ามการเคลื่อนไหวครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐพีท เฮกเซตเดินทางเยือนเปอร์โตริโกแบบกระทันหันและลับๆพร้อมด้วยนายพลระดับสูงหลายนายสิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญระดับยุทธศาสตร์ของภารกิจนี้ เมื่อสื่อมวลชนพยายามสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโฆษกเพนตากอนได้ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลใดๆโดยระบุว่าในขณะนี้เราไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนการจัดวางกองกำลังของเราคำตอบแบบนี้ยิ่งทำให้เกิดข้อสงสัยมากขึ้น แหล่งข่าวภายในได้เผยให้รอยเตอร์ทราบเมื่อสัปดาห์ก่อนว่ารัฐบาลทรัมป์ได้มีคำสั่งชัดเจนให้จัดส่งเครื่องบินขับไล่ F-35 ทั้งหมด 10 ลำเข้าประจำการในเปอร์โตริโกเพื่อดำเนินภารกิจต่อต้านเครือข่ายยาเสพติดระหว่างประเทศอย่างไรก็ตามในแถลงการเกี่ยวกับการเพิ่มกำลังทางอากาศในภูมิภาคนี้ทรัมป์ได้เน้นย้ำอย่างชัดเจนว่าสหรัฐอเมริกาไม่ได้มีเจตนาที่จะแทรกแซงหรือเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองในเวเนซุเอลาแต่อย่างใด แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกลับแตกต่างจากคำพูด เพียงสัปดาห์เดียวก่อนหน้านี้กองกำลังทหารสหรัฐได้ดำเนินการโจมตีเรือลำหนึ่งที่แล่นมาจากเวเนซุเอลาส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 11 รายโดยฝ่ายอเมริกาอ้างว่าเรือลำดังกล่าวกำลังลักลอบขนส่งยาเสพติดผิดกฎหมายนี่ถือเป็นปฏิบัติการทางทหารครั้งแรกนับตั้งแต่รัฐบาลทรัมป์ส่งกองเรือรบเข้าสู่น่านน้ำทางใต้ของทะเลแคริบเบียนเมื่อไม่นานมานี้ อย่างไรก็ดีรัฐบาลเวเนซุเอลาได้ออกมาโต้แย้งอย่างรุนแรงว่าบุคคลทั้ง 11 คนที่เสียชีวิตนั้นไม่ใช่พวกค้ายาเสพติดแต่อย่างใดและได้กล่าวหาว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายระหว่างประเทศ ความขัดแย้งยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อรัฐบาลเวเนซุเอลาออกแถลงการณ์เมื่อวันเสาร์ที่ 13 กันยายนโดยกล่าวหาว่าเรือพิฆาตของสหรัฐได้ดำเนินการสกัดและขึ้นไปบนเรือประมงทูน่าของเวเนซุเอลาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายและควบคุมเรือดังกล่าวไว้นานกว่า 8 ชั่วโมงเต็มในเขตเศรษฐกิจพิเศษของประเทศตนเมื่อวันศุกร์ที่ 12 กันยายน ฝ่ายเวเนซุเอลาอ้างว่ากองกำลังอเมริกาได้ขึ้นไปบนเรือของตนอย่างผิดกฎหมายและด้วยวิธีการที่เป็นศัตรูทั้งที่ลูกเรือบนเรือลำนั้นมีเพียงชาวประมงธรรมดา 9 คนเท่านั้นซึ่งไม่ได้ก่อให้เกิดอันตรายหรือภัยคุกคามใดๆแต่จนถึงขณะนี้ฝ่ายสหรัฐอเมริกายังไม่ได้ออกมาแสดงจุดยืนหรือให้คำชี้แจงต่อข้อกล่าวหาเหล่านี้แต่อย่างใด สิ่งที่น่าสนใจและน่าเป็นห่วงคือเครื่องบิน F-35 Lightning II นั้นไม่ใช่เครื่องบินธรรมดา มันเป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนที่ล้ำสมัยที่สุดในโลกปัจจุบัน หากเกิดการปะทะทางอากาศขึ้นจริง F-35 จะมีความได้เปรียบอย่างท่วมท้นเหนือกองทัพอากาศเวเนซุเอลา ซึ่งปัจจุบันมีเพียงเครื่องบินขับไล่ F-16 รุ่นเก่าเป็นอาวุธหลัก คำถามสำคัญที่เราทุกคนต้องตั้งใจฟัง การจัดวางกำลังทางทหารครั้งนี้เป็นเพียงการปราบปรามยาเสพติดตามที่อ้างจริงหรือเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่ใหญ่กว่านั้น ท่านคิดว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้ของอเมริกาเป็นการป้องกันที่จำเป็น หรือเป็นการยั่วยุที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้งที่ใหญ่กว่า และหากเกิดการทำสงครามขึ้นจริงใครจะเป็นฝ่ายได้รับผลกระทบมากที่สุด มาแสดงความคิดเห็นกันครับ